ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ห้องน้ำถือเป็นส่วนหนึ่งของบ้านที่มีความสำคัญ เนื่องจากเป็นห้องชำระร่างกายจากคราบเหงื่อหรือสิ่งสกปรกต่างๆออกไป และทำธุระส่วนตัว ดังนั้นการมีห้องน้ำสวยๆน่าใช้งาน จะทำให้เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยดูมีความสุขมากขึ้น ซึ่งในบทความนี้ Home of Know จะมาแนะนำแบบห้องน้ำที่มีความสวยงาม เพื่อให้ได้นำไปเป็นไอเดียสำหรับในการทำห้องน้ำตามสไตล์ที่คุณชื่นชอบ และเทรนด์มาแรงในการแต่งห้องน้ำของปี สองพันยี่สิบ ได้แก่ หนึ่ง ห้องน้ำสไตล์โมเดิร์น เริ่มต้นกันที่ห้องน้ำสไตล์โมเดิร์น ซึ่งเป็นหนึ่งในแบบห้องน้ำที่ได้รับความนิยมด้วยรูปแบบแตกต่างที่แยกพื้นที่ส่วนแห้งและส่วนเปียก คั่นด้วยกระจกใสเพื่อเพิ่มความโปร่งโล่ง ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ลวดลายลายหินอ่อนและลายไม้ที่มีความเรียบง่ายทันสมัย โดดเด่นด้วยฟังก์ชันหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกไฟฟ้า หรือการเพิ่มอ่างอาบน้ำทรงเรียวที่ให้ความโมเดิร์น เสริมด้วยการติดตั้งหน้าต่างเพื่อถ่ายเทสะดวก เลือกจัดวางต้นไม้ใบสีเขียวสดไว้ตรงมุมต่างๆ ทำให้ห้องน้ำสไตล์นี้ดูมีความเป็นโมเดิร์นในบรรยากาศธรรมชาติ สอง ห้องน้ำสไตล์วินเทจ ย้อนยุคแบบมีเสน่ห์ คือคำจำกัดความของห้องน้ำสไตล์วินเทจ ซึ่งเป็นหนึ่งในไอเดียแต่งห้องน้ำที่เน้นการตกแต่งให้ดูคลาสสิก สังเกตได้จากรูปแบบห้องน้ำที่ไม่ได้แบ่งพื้นที่ใช้สอยออกเป็นสัดส่วน เน้นการใช้วัสดุลายไม้ หรือวัสดุโทนสีน้ำตาลเป็นหลัก ขณะที่สุขภัณฑ์ห้องน้ำอย่างอ่างล้างหน้าจะมีรูปทรงคล้ายๆกับเสาโรมัน เสริมให้บรรยากาศดูย้อนยุคมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นห้องน้ำวินเทจแบบหรูหราเลยก็ว่าได้ สาม ห้องน้ำสไตล์เทอราโซ ห้องน้ำสไตล์เทอราโซ คือสไตล์การตกแต่งรูปแบบหนึ่งของอิตาลีที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาที่ศิลปะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก โดยแนวคิดการออกแบบห้องน้ำสไตล์เทอราโซนั้น เดิมทีจากการนำเศษหินอ่อนที่เหลือมาสร้างพื้นห้องน้ำเพื่อประหยัดงบประมาณ แต่ด้วยสีสันสวยงามจึงกลายออกมาเป็นห้องน้ำที่สมัยใหม่ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ซึ่งในปัจจุบันได้มีการใช้สีพาสเทลในการตกแต่งเป็นหลัก เสริมด้วยวัสดุธรรมชาติ เช่น ไม้ หินอ่อน ขนาดที่การแยกพื้นที่ใช้สอยอย่างชัดเจน เพื่อให้ดูความสวยงาม น่าใช้งาน และได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศสุนทรี สี่ ห้องน้ำสีทูโทน การสร้างห้องน้ำให้โดดเด่นในแบบของคุณที่ต้องการด้วยสไตล์ห้องน้ำสีทูโทน ซึ่งนำโทนสีที่มีความแตกต่างมาตกแต่งเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดความสวยงามและลงตัวมากขึ้น โดยแบบห้องน้ำดังกล่าวจะเป็นการนำโทนสีสองสีมาตกแต่งห้องน้ำ เช่น สีเหลืองที่ให้ความสดใสร่าเริง และสีขาวที่มีความสว่างดูเรียบง่าย นำมารวมกันแบบห้องน้ำสวยๆ ดีไซน์สะดุดตา ให้ความรู้สึกแปลกใหม่น่าใช้งาน ในบรรยากาศสบายๆ สวยสดและเป็นธรรมชาติ และ ห้า ห้องน้ำสไตล์ธรรมชาติ ใครที่ชื่นชอบต้นไม้ ต้องแต่งห้องน้ำในสไตล์ธรรมชาติ ซึ่งสามารถนำต้นไม้ที่ชื่นชอบแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นเฟิร์สบอนตัน ต้นคล้า ปาล์มไม้ไผ่ หรือต้นไม้ฟอกอากาศ ที่ช่วยดูดซับสารพิษ และมอบอากาศสดชื่นให้กับคนในบ้าน ที่สำคัญการตกแต่งให้สไตล์นี้ควรเลือกสีผนังให้เข้ากับบรรยากาศ อาจจะเลือกสีเข้มๆ เช่น สีเขียวเข้ม สีมะกอก สีเขียวอมเทา เพื่อให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางป่าเขา หนึ่ง ห้องน้ำสไตล์โบฮีเมียน โอบล้อมด้วยบรรยากาศแสนร่มรื่นท่ามกลางธรรมชาติ แบบห้องน้ำสไตล์โบฮีเมียน สำหรับการตกแต่งก็ไม่ยาก เริ่มจากการจัดวางต้นไม้บริเวณริมหน้าต่าง หรือรอบสุขภัณฑ์ห้องน้ำ สามารถนำเฟอร์นิเจอร์ เช่น เก้าอี้ไม้ลายฉลุด้วยลวดลายต่างๆ มาเป็นพล็อตเสริมได้เช่นกัน ขณะที่อ่างล้างหน้ามักนิยมติดตั้งไว้ตรงกลาง เพื่อความโดดเด่น และติดกระจกห้องน้ำ หรือบานหน้าต่างให้ดูโปร่งโล่ง ทำให้เห็นวิวทิวทัศน์จากภายนอก สอง ห้องน้ำสไตล์พาสเทล แต่งเติมสีสันให้กับห้องน้ำด้วยการตกแต่งสไตล์พาสเทลที่มีการนำสีขาวลงไปผสมกับเนื้อสีอื่นๆ เพื่อให้โทนสีอ่อนลง ทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย ทั้งยังรู้สึกถึงความโรแมนติก สีพาสเทลที่มีความหวานละมุน เช่น ชมพูอ่อน น้ำตาลอ่อน ม่วงอ่อน หรือฟ้าอ่อน เป็นต้น ในการตกแต่งสามารถเลือกใช้เป็นอิฐมอญหรือกระเบื้องที่มีลวดลาย มีเนื้อสัมผัสมาแต่งเติม เพราะจะได้ไม่รู้สึกว่าเป็นห้องน้ำที่เรียบจนเกินไป นอกจากนั้นยังสามารถเสริมด้วยวัสดุตกแต่งสุดน่ารักสำหรับคนรักสวยรักงาม หรือเด็กๆได้อีกด้วย อย่างเช่น กระจกเงาตั้งโต๊ะ ถาดวางสิ่งของขนาดเล็ก เป็นต้น สาม ห้องน้ำสไตล์มูจิ นำแนวคิดสไตล์มินิมอลมาผสมกับความเป็นโมเดิร์น จนออกมาเป็นห้องน้ำสไตล์มูจิที่มีกลิ่นอายตามฉบับญี่ปุ่น เน้นการใช้วัสดุธรรมชาติเป็นหลัก โดยแนวทางการออกแบบห้องน้ำสไตล์มูจิจะเป็นการใช้พื้นที่ภายในห้องน้ำเพื่อประโยชน์ใช้สอยสูงสุด และไม่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์มากจนเกินไป เพื่อให้ภายในห้องน้ำมีพื้นที่มากขึ้น ไม่รก หรือดูเป็นระเบียบ สำหรับการตกแต่งภายในจะเน้นไปทางโทนโมโนโครม หนักไปทางโทนสีเดียว หรือทูโทน ที่มีการจับคู่โทนสีออกมาได้อย่างลงตัว เสริมด้วยผนังไม้เซาะร่องที่ทำให้ห้องน้ำเรียบๆแห่งนี้ดูสนุกและมีมิติมากขึ้น สี่ ห้องน้ำสไตล์โคซี่ หากใครกำลังมองหาแบบห้องน้ำสวยๆ ที่ให้บรรยากาศสบายๆ ดูอบอุ่น และสร้างความผ่อนคลายในการใช้งาน ขอแนะนำให้เลือกเป็นห้องน้ำสไตล์โคซี่ ที่เน้นรูปแบบการตกแต่งด้วยสีเอิร์ธโทนเป็นหลัก และเลือกใช้วัสดุธรรมชาติมาเสริม เช่น กระถางต้นไม้ทำจากตะกร้าสาน พรมสีน้ำตาลที่ดูตุ่นๆ และชั้นวางของแบบแขวนผนัง เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย และทำให้ห้องดูมีลูกเล่นมากขึ้น สะท้อนกับโคมไฟแสงสีนวล เพื่อไม่ให้เกิดความสว่างมากจนเกินไป รบกวนช่วงเวลาพักผ่อนของคุณ ห้า ห้องน้ำลายไม้ ยกเอาธรรมชาติมาไว้ในห้องน้ำด้วยห้องน้ำลายไม้ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่จะตกแต่งบ้านด้วยวัสดุทำจากไม้จริง หรือลายไม้ เพื่อให้สุนทรียภาพแห่งการพักผ่อนที่แท้จริง ด้วยรูปแบบการตกแต่งที่นำอ่างน้ำไปวางบริเวณติดผนังห้อง เสริมด้วยกระจกเงาที่ช่วยให้เห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก ตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้ขนาดเล็กจำนวนหลายใบที่เข้ากันได้ดีกับพื้นที่ชั้นวางของลายไม้ รวมถึงใช้ฝ้าเพดานเซาะลายไม้ที่ทำให้ห้องดูโปร่งโล่ง และสะท้อนถึงความพิถีพิถันของผู้ออกแบบห้องน้ำที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์